ท่านสามารถรับชมสถานีโทรทัศน์สปริงนิวส์ได้ที่ PSI ช่อง 22 IPM ช่อง 22 DTV HD1 ช่อง 51 GMMZ ช่อง 107 Sunbox ช่อง 24 CTH ช่อง 2 และเคเบิลทีวีทั่วประเทศ
กลับเข้าสู่เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand คุณผู้ฟังคุณผู้ชม ย้อนความกลับไปเมื่อวันเสาร์ที่1 กุมภาพันธ์ก่อนเลือกตั้ง1วันนะฮะ
ใช่ค่ะ
วันนั้นหลวงปู่พุทธอิสระยกกำลัง ไปปิดล้อมสำนักงานเขตหลักสี่ก็อยู่ริมถนนแจ้งวัฒนะนะ
อืม
ค่อนๆมาทางด้าน IT Square ได้แล้วฮะ
อืม
ก็ไปปิดล้อมนะฮะก็อย่างที่รู้กันหลวงปู่รู้ว่าสำนักงานเขตหลักสี่เนี่ยจะเป็นจุดเก็บแล้วก็กระจายหีบบัตรแล้วก็ตัวบัตรเลือกตั้ง
เก็บ อืม
ก็เลยไปปิดล้อมที่นั่น
ค่ะ
ในเวลาต่อมาก็มีคนเสื้อแดงเนี่ยรวมตัวกันปักหลักที่ IT Square ซึ่งห่างกันไปเพียงไม่กี่เมตรนะ
อืม ค่ะก็ค่อนข้างใกล้กันพอสมควรค่ะ
พูดกันแบบกลมๆนะ ค่อนข้างใกล้กันนะฮะ
อืม
เมื่อเห็นคนเสื้อแดงมาปักหลักที่ IT Square หลวงปู่ก็ ฮอตไลน์ไปที่แยกลาดพร้าวขอกองกำลังเข้ามาช่วยเสริม
อืม
ทางลาดพร้าวก็ส่งกองกำลังนะ เคลื่อนที่เร็วเลย
อืม
พร้อมของเต็มมือนะฮะ เคลื่อนมาที่หลักสี่เพื่อหนุนช่วยหลวงปู่หลังจากนั้นตะลุมบอน
อืม
โอ้โห ยิ่งกว่าสงครามอีกนะฮะ เหตุการณ์ครั้งนั้นว่ากันว่า จบลงโดยมีการกล่าวหาว่าโกตี อยู่เบื้องหลังความรุนแรงโกตีอยู่เบื้องหลังกองกำลังคนเสื้อแดงที่ปักหลักอยู่ที่ไอทีสแควร์แล้วก็ถล่มกับ
นำทีม
กำลังที่ยกมาจากลาดพร้าวนะฮะ
ค่ะ
ไม่ทราบสิครับ
อืม
เห็นบอกว่าทหารค่อนข้างจะหมายหัวโกติไว้ตามสมควรเหตุการณ์วันนั้นเป็นอย่างไร
ค่ะเราจะไปคุยกับโกตีนะคะคุณฤทธิพงศ์นะคะกฎธรรมคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีโกติฮะ
ครับ สวัสดีครับท่านทั้งสองครับ
ครับโกติให้เมื่อวันเสาร์เนี่ย
ค่ะ
ถามตรงๆโกติหรือคนของโกติเนี่ยยกพวกไปตีเขาหรือเปล่าถามตรงๆที่หลักสี่
อืมอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าเนี่ยที่เขาบอกกัน
ไม่ต้องอ้อมค้อม
คือ ผมไม่ได้อยู่เบื้องหลังครับ ถ้าจะอยู่นี่ผมอยู่เบื้องหน้าเลยครับ
อืม
วันนั้น ก่อนที่คืนที่31มีชาวบ้าน เขตหลักสี่ไปหาผมหลังเวที30คน
ค่ะ
ไปขอความช่วยเหลือ บอกว่าเขาอยากจะเลือกตั้ง
ชาวบ้านก็คือคนเสื้อแดงคนเสื้อแดงหลักสี่
เขา พี่น้องหลักสี่ครับเขาอยากเลือกตั้งเขาไม่
อ่ะโอเค
อืม
ได้ใส่เสื้อแดงมาครับผมก็ไม่ทราบว่าเป็นเสื้อแดงหรือเปล่า
โอเคโอเค
แล้วก็บอกว่าขอให้โกติช่วยประชาสัมพันธ์แล้วก็ขอขึ้นเวที ที่จะพูดเชิญชวนพี่น้องไปช่วยขอกำลังไปช่วยหน่อยเพราะพุทธอิสระเขา ปิดเขตหลักสี่ซึ่งเมื่อวันนั้นเขตดอนเมือง เขาก็จะยกมาแต่ว่าผมพาพี่น้องไปป้องกันแล้วเขาก็ไม่กล้ามา
อืม
นะครับ
ย้อนความนิดนึง
ก็เลยพี่น้องหลักสี่
ย้อนความนิดนึงนะ
ครับคือวันที่31นะครับ
ย้อนความนิดนึงก็คือ
คือพุทธอิสระยกไปพวกปิดเขตหลักสี่เสร็จแล้วก็จะมาที่เขตดอนเมืองเขารู้ว่าผมกับพวกยกไปกันไว้เขาก็เลยเข้ามาไม่ได้นะครับ
ก็เลยไปแค่หลักสี่
เอ็กหลวงปู่นั้นเข้าไปปิดหลักสี่ตั้งแต่วันที่31ถูกไหมฮะ
ใช่ครับพร้อมกับเขตดอนเมืองครับแต่ว่าเขตดอนเมืองเนี่ยคือระบบ
อ๋อปิดก่อนนะคะ
เขามาดอนเมืองด้วยครับแต่ว่าพอรู้ว่าพวกคนเรา เป็นพันคนครับคือผมพาคนไปเป็นพันเขาก็ไม่มา
คือตั้งแต่วันที่31แล้วใช่ไหมคะที่พุทธอิสระเนี่ยพาคนไปปิดล้อมยึดหลัก
ใช่ครับใช่ครับก็ยึดก็เลยยึดได้แค่หลักสี่ที่เดียวครับ
อ๋อค่ะ
อ๋อฮะ และคืนวันนั้น
เสร็จแล้วพี่น้องหลักสี่ก็ทราบข่าวเขาก็บอกว่าพี่บ้านเมืองสามัคคีเขาก็อยากจะขอ ให้ ผมเนี่ยนะนำไปตรงนั้นด้วยเพราะว่า คล้ายๆว่าชื่อโกติเนี่ยมันขายได้ผมใช้คำนี้ครับ
โอเคครับครับครับคืนวันที่31คนหลักสี่ไปหาโกตี๋ขอออกวิทยุของโกตี๋เพื่อระดมพลไปทวง
อืม
ครับ
คืนสำนักงานเขตขณะเดียวกันก็ขอให้โกตี๋ช่วยออกหน้ายกกองกำลังไปช่วยด้วยประมาณนั้นถูกไหม
ถูกต้องครับ
โกตี๋โอเคไหม
ผมโอเคคือผม บอกว่าผมจะให้รถโมบายไปนะเพราะผมมีเครื่องเสียงเขาไม่มีเครื่องเสียง
อ่าฮะ
ชาวบ้านเขาไม่มีเครื่องเสียงรถโมบายก็คือรถสถานีวิทยุที่ติดเครื่องเสียงนั่นแหละครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
เอาไปแ
อืม
อืม
ต่ว่าผมไม่ได้ไปครับบังเอิญวันนั้นผมมีนัดกับสอบ
อืม
ปากคำเพิ่มเติมกับทาง เจ้าที่ตำรวจ
อืมฮึ
ก็คือเหตุการณ์ตั้งแต่ที่คลองห้าที่ทางบชน.เขา สอบปากคำผมเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น
อืม
อืมฮึ
แล้วก็สอบเพิ่มเติม
ค่ะ
ก็เลยไปสอบที่สน.ดอนเมืองนะก็คนมีของบชน.มาสอบ
อืม ค่ะ
ก็สอบปากคำเพิ่มเติมผมอยู่ตั้งแต่เที่ยงครับจนถึง
ตั้งแต่เที่ยงของวันที่หนึ่ง
วันที่ 1นะครับผมอยู่ตั้งแต่เที่ยง
ถึงกี่โมงคะที่อยู่กับเจ้าหน้าที่ให้ปากคำ
ครับ พอพักเที่ยงผมออกไปพื้นที่ผมออกไปครับผมไปที่วัดหลักสี่จริงครับ
อืม
แต่ผมไปผมบอกพี่น้องครับผมคงอาจจะอยู่พี่น้องนานไม่ได้เพราะว่าผมสอบปากคำเจ้าที่ตำรวจอยู่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ครับ
ผมมาให้รู้ยืนยันว่าผมมาให้กำลังใจพี่น้องผมไปจริงครับ
ครับ ครับ
อืม
มีภาพยืนยันจากทุกสำนักแล้วผมก็กลับเลยเพราะว่าผมต้อง
ช่วงหลังเที่ยงช่วงหลังเที่ยงแล้วก็กลับไปที่สนดินแดงไอ้เดสนดอนเมือง
ครับเพราะว่าตำรวจเขาให้กลับเลยครับ คือผมขอร้องว่าผมขอไปพบพี่น้องได้ไหมเพราะเขาอยู่เป็นพันคือถ้าผมไม่ไปเดี๋ยวจะหาว่าผมกลัว
ค่ะ
โอเคโอเคโอเค
เออ
ผมก็เลยให้ดาบเปียกเรียกว่าพี่เปียกแล้วก็ลุงนวยเนี่ยซึ่งเป็นแกนนำที่นั่นน่ะผมบอกคุณตัดสินใจกันเองนะคือผมต้องไปสอบปากคำต่อ
ไปเจอ
อืม
ก็ผมก็กลับมาครับเพราะแล้วผมก็ไม่ทราบ
อืม ก็กลับไปที่สนดอนเมืองนะฮะหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นตะลุมบอนกันอย่างไรไม่รู้ด้วย
ผมโดนสอบออกจากสน.ดอนเมือง 4:30 นครับบ่าย 4:30 น
เอา โอเคผมทวนช้าๆนะครับก็คือมวลชนคนเสื้อแดงตรงหลักสี่ที่ปักหลักอยู่ไอทีสแควร์วันนั้น
ครับ
บัญชาการโดยดาบเปียกแล้วก็ลุงหน่วยสองคนถูกไหมฮะ
เขาชื่อพี่เปียกเนี่ยทราบว่าเขาบอกว่าเขาเป็นตำรวจอะดาบเปียก
อ่ะไม่เป็นไร
อ่ะกับลุงนวยกับลุงนวยสองคนบัญชาการ
เรียกกันว่าดาบเปียกกับลุงหน่วยสองคน
ลุงหน่วย
นะครับ
แล้วก็ผู้หญิงแม่ของหลักสี่นั่นแหละครับ
แล้วก็มีผู้หญิงหนึ่งคน
อ๋อแม่ผู้หญิงมันเป็น10 คนนะคือเขาเป็นชาวบ้านเขา
โอเคเข้าใจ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 
ก็ไม่ใช่แกนนำเขาอยากไปเลือกตั้งอะ
อ่ะงั้นแกนหลักคือคนชื่อพี่เปียกกับลุงนวยละกันใช่ไหมคะที่เป็นคน
แกนหลักก็คือดาบเปียกกับลุงหน่วยนะ
ครับ
คุมสถานการณ์
เอ่ม โกตี๋กลับไปที่สน.ดอนเมืองเพื่อให้ปากคำกับตำรวจต่อคดีคลองห้าแต่ว่า
ครับแล้วตำรวจก็คุมไปที่หลักสี่ด้วยไปที่บ้านหลักสี่ด้วยผมบอกว่าถ้าผมไม่ไปเดี๋ยวชาวบ้านเขาเดี๋ยวมันจะรุนแรงมากกว่านี้เพราะว่า
โอเค
เขาจะ
โอเค
ผมก็เลย
โอเค
มอบหมายพี่น้องครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว
อือหือ
ผมมาเพราะว่าผมประกอบตัวผมมาพบกับพี่น้องจริงที่วัดหลักสี่แต่ไม่ได้ให้พี่น้องพาเคลื่อนไปที่ปะทะกันนะผมไม่ได้พาไปนะครับ
เอาเป็น
อืม
แต่ว่าคนของโกตี๋อยู่กับลุงนวยกระดาบเปียกหรือไม่ฮะ
เพราะผมอยู่ที่สน.หลัก มีพี่น้องมีไม่ใช่คนของผมคือมีพี่น้องจากสายไหมจากวงศกรจากคนที่เขาฟังวิทยุเนี่ยเขาก็มาให้กำลังใจเขาก็มาด้วยกันนะครับ
อ๋อโอเคเข้าใจเข้าใจ
คือผมอย่าลืมว่าสถานีวิทยุผมหลักสี่ดอนเมืองหมายเขสายไหมวงศกรรามอินทราคูบอน
รับได้หมด
ปทุมธานีเขาฟังได้หมดอ่ะ
รับได้หมด
ครับ
เอ๊ะ
ครับเขาคนแสดงเขาก็มาช่วยกันนะครับ
แล้ววันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นฮะมันที่เกิดการยิงกันสนั่นหวั่นไหวฮะ
ก็ตอนยิงเนี่ยผมก็ยังอยู่กับเจ้าหน้าที่ตำรวจผมก็ยังฟังรายงานอยู่บอกเอ้า กดแล้วก็ทางนู้นก็ออกข่าวฟังวิทยุขอ92 จุดอะไร 95.25 น่ะ
อือหือ
เขาก็ออกข่าวว่าโกติพาพวกมาด่วนแล้วก็เขาก็ระดมคนวิทยุเหมือนกันแล้วก็ ทราบว่าทางไอ้ลาดพร้าวก็ยกคนมา
ครับ
นะครับ
อืม
ผมก็ยังอยู่กับตำรวจอยู่เลยครับ
อือหือ อือหืออือหืออือหือ
แล้วก็
ทาง
เสร็จจากนั้น
ทางรถ ครับครับครับ
ผมก็กลับไปที่เวทีกลับไปเวทีก็มีผู้สื่อข่าวไทยรัฐตามผมไปผมก็ยังบอกผู้สื่อข่าวเป็นพยานผมด้วยแล้วเนี่ยผมไม่ได้ตอนนั้นเขาก็ยังยิงกันอยู่เลยครับตอน5ผมไปถึงเวทีประมาณ 5:30
อืม
เขาก็ยังยิงกันอยู่ผมก็ไม่ได้อยู่ผมอยู่เวทีผม
กลับไปที่เวทีตรงหน้าอนุสรณ์สถานใช่ไหมฮะ
ยังสัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐอยู่เลย ใช่ครับใช่ครับ
โอเค
อืม
อือหืออือหือ
ผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวเพียงแต่ว่าคือเวลามีอะไรก็จะเอาชื่อโกติไปหรือมันขังหรือยังไงไม่ทราบผมไม่มีปืนไม่มีอะไรนะผมคือผมมีคนรักเยอะนะครับเขาคือคนแสดงเขาให้ความศรัทธาผมตรงนั้นเองครับแต่ผมไม่ได้ไปพาคนไปยิงอะไรกันนะครับ
อืม อืม
ค่ะ
ผมโดนสอบปากคำอยู่ฉะนั้นเรื่องเหตุการณ์หลักสี่นี่ผมไม่ทราบจริงๆ
ค่ะงั้นถามโกติ
แต่บังเอิญว่าพอตอนเย็นนะครับทราบข่าวจากผู้ใหญ่บอกว่า ทางทหารนะฮะทางผบ.เขาสั่งคนฆ่าผม
อุ้ย
ผมก็ต้องในตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ที่นั่นเนี่ยผมนั่งรถทัวร์หนี
อืม
พบไหน
ออกมาจากพื้นที่ตั้งแต่ คืนวันที่1แล้วครับเนี่ย
คืนวันที่หนึ่งคืนวันนั้นคืนวันที่หนึ่งที่ปะทะกัน
ก็คือวันนั้นเลยครับ คือผม
ออกนอกพื้นที่ขณะนี้อยู่นอกพื้นที่
ครับผมคือวันพอจากหลังจากสัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐเสร็จผมก็ขึ้นไปบนเวทีผมไปนั่งที่ผมออกสัมภาษณ์สดนั่นแหละครับคือไม่ได้คือผมขอแถลงข่าวตั้งแต่เรื่องบัตรเรื่องอะไรเสร็จแล้วผมก็ทางผู้ใหญ่บอกว่ารีบลงเวทีได้เลยผมก็ลงแล้วผมเข้ารถผมขึ้นรถทัวร์แล้วผมก็ออกมานอกพื้นที่เลยครับตั้งแต่คืนนั้นเลยจนวันนี้ผมยังอยู่นอกพื้นที่อยู่เลยครับ
อืม อืม
ยังอยู่
ค่ะ
เพราะว่าทหารเขาไล่ฆ่าผมครับเขาไล่ยิงผมจริงครับ
นอกพื้นที่
ค่ะ
ใครบอกว่าทหารเขาจัดชุดไล่ล่า
ก็สถานีนะครับที่สถานีครับก็คือสถานีครับไปอยู่ 4-5 คนครับ
อืม
อืม
ครับ
อืม
มีมอเตอร์ไซค์แล้วก็คือรู้นะครับเพราะว่าใส่ นะครับชุดรัดกุมแล้วก็
อ๋อหมายถึงเขาไปดักที่สถานีเลยจะบอกว่าอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ครับ นะแล้วก็โยนประทัดยักษ์ใส่2 ลูก
อืม
แล้วก็จะสั่งไล่ล่าโกติทำไมจะสั่งเก็บทำไมจะสั่ง
ทำไม
ก็นี่ไงก็คือเห็นว่าผมเนี่ยพาพวกไปยิงอะไรกันตรงนั้นน่ะที่ผมไม่รู้เรื่องเลยครับ
ยิงทำไม อืม
อืม
ใครจะยิงอะไรใครเนี่ยไม่ทราบแต่
อ๋อ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าภาพต่างๆที่เกิดขึ้นพี่น้องจะเห็น
ค่ะ
อืม
ผมข้ามนิดนึงทำไมที่ผมต้องวัดหลักสี่อีกรอบหนึ่งที่ผมขอร้องเจ้าที่ไปด้วยเพราะว่าคือสำนักข่าวอัลจาซีราเขาขอสัมภาษณ์ผมตรงนั้น ผมถึงไป
อืม
ผมได้นัดเขาไว้ถึงต้องไปไงครับ
อืม
อืม
อืมอืมอืม
ครับ
งั้น
เอา
ค่ะถามโกตินิดนึงเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยถ้ามวลชนปะทะกันมีความสุ่มเสี่ยงมีการกำชับกันไหมว่าจะให้ดาบเปียกหรือลุงนวยเนี่ยระมัดระวังเรื่องการปะทะหรืออะไรยังไงขนาดไหนรวมทั้งเรื่องอาวุธต่างๆด้วย
คือ ตอนที่ผมบอกว่าพี่น้องผมญาติกลับไปสัมภาษณ์ไปสอบปากคำเจ้าที่ตำรวจต่อผมก็พี่เปี๊ยกพูดกับชาวบ้านเขายังบอกผม ดาบเปี๊ยกทุกอย่างที่เกิดขึ้นผมขอรับผิดชอบแต่ผู้เดียวเขาพูดอย่างเงี้ยก็มีพยานมีผู้ข่าวถ่ายไว้อยู่นี่ครับทำไมไม่ไปถามเขาอ่ะ
อ่า
อืม
อืม
คนชื่อเปี๊ยกที่ห้อยพระเยอะๆครับผมก็ไม่รู้จักชื่อจริงเขา
อืม อืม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 
เขาไปหาขอความช่วยเหลือผม
โอเค
กับลุงนวยนะครับก็ต้องถามดูต้องรู้
อืม
โอเคโอเค
เขาประกาศเองอ่ะเขาบอกว่า เอาพี่น้องทั้งนั้นเดี๋ยวโกติไม่ได้โกติไปสอบปากคำต่อพี่น้องไปกับผมเขาไปกับผมเดี๋ยวผมต้องพาไปบุกเขตหลักสี่อะไรของเขาอ่ะ
อืม
อืม
เขาบอกเองว่าเขารับผิดชอบเองครับ
เอ๊ะทีนี้
คือถ้าผมนำผมไม่มีเหตุการณ์อย่างนั้นแหละครับผมไปแต่ผมไม่เคยมีพาพี่น้องไปยิงใครนะ
ทหารราบ11ก็อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะเขาไม่รายงานหน่วยเหนือเลยครับว่าโกติไม่ได้เกี่ยวข้องหรือเขาเป็นคนรายงานว่าโกติเกี่ยวข้อง
ไม่มีนะผมไม่เคย น่าจะรายงานหน่วยเหนือว่าผมเกี่ยวข้องนะครับเพราะว่าคืออย่าลืมนะว่าคือหนึ่งตรงนั้นเนี่ย
อ่ะ
พี่น้องที่ใส่เสื้อผมที่เคยให้คุณทนายดูอ่ะมันก็มีเยอะเสื้อที่เรารักยิ่งรักเรารักประชาธิปไตยอ่ะแล้วก็ลงชื่อโกติอ่ะ
อืม ค่ะ
คือชาวบ้านเขาไปรวมกันคือเสื้อที่ผมแจกเป็นพันตัว
อ๋อเป็นเสื้อทีมคล้ายๆกับเสื้อทีมเนี่ย
ก็เหมือนบัตรกาดนั่นแหละครับ
อืม
ที่แจกกันเป็นพันตัวนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับก็เหมือนอย่างนั้นแหละ
อืม
ค่ะ
คืออย่าลืมว่าคนฟังเขาเยอะเขาก็ไปให้กำลังใจกัน
โอเค
คนหลายพันคนนะครับคิดดูอ่ะ
อืมอืมอืม
อืม
แม้แต่คนดอนเมืองเขาก็ไปด้วยครับเพราะว่าวันดอนเมืองนี่มีเรื่องวันที่31ผมไปดอนเมืองที่ผมนำเองแล้วก็
อืมอืม อืมอืม ครับ
สามารถป้องกันเขตดอนเมืองได้พี่น้องเขาก็
ครับ ครับ
ให้กำลังใจแล้วก็ให้ความชื่นชมผม
ครับ
อืมค่ะ
นะ
อืม
พอหลักสี่เขาก็อยากได้อยากยึดคืนบ้างเหมือนกันไงตรงนั้นนะครับ
อืมอืม
แต่
อืม
อืม
เมื่อวันผมนัดตำรวจไว้จริงๆครับผมก็เลยไม่ได้ไปยุ่งกับเขา
สรุปก็คือ
แต่ผมออกอากาศจริงถูกต้องครับผมออกอากาศจริงนะ
ให้เขาใช้วิทยุในการป่าวประกาศเชิญชวนผู้คนมารวมตัวกันที่ไอทีสแควร์
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับผมรับ
อืม
ทวงคืนสำนักงานเขต
ใช้พี่น้องคนเสื้อแดงอยู่แล้วครับผม
ให้เขาใช้เครื่องมือ
ไม่ปฏิเสธ
และให้เขาใช้รถโมบายก็เวทีเคลื่อนที่ด้วยนะฮะ
ครับครับครับ
อืม
แต่ใช้ที่วัดหลักสี่เท่านั้นคือพูดจาภาษาตรงนั้นเพราะนัดรวมพลกัน
โอเค
ค่ะ
โอเคโอ้
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ผมก็ขอความเป็นธรรมนะครับคุณนายครับคุณหมอรัตน์ตอนนี้ผม หนีหัวซุกหัวซุนครับมาริกา
อืม
มาริกานะครับบุญมีตระกูลบอกว่าผมหนีไปขมเขมรผมจะไปไหนครับพาสปอร์ตผมก็ไม่มี
อืม
อืม
เงินผมไม่มีครับผมมาที่ผมมารถทัวร์ผมนั่งรถทัวร์มานะครับ
อืม
เพราะว่าคือพี่น้องเขาแม่เขาเป็นห่วงเดี๋ยวผมก็รอให้เขา
อืม
เอาตังค์มาให้เพราะว่าผมไม่มี
อืม
ATM
อืมอืมอืม
ครับก็เอาเงินสดมาให้ครับผมนั่งรถทัวร์มาเนี่ยเพราะว่า
อืม
คืนนั้นผมมาชุดเดียวเลยครับผมก็มาชุดเดียวชุดเดิมเลยเพราะว่า
อืม อืม
คือเขาไล่ยิงผมจริงๆครับยิงจริงๆเลย
อืมอืม
อืม
ครับ
อืม เพียงเพราะเขาเชื่อว่าโกติอยู่เบื้องหลังความรุนแรง
คือเขาต้องเขาคือออกคำสั่งเลยเนี่ยผบ.เหล่าทัพเนี่ยผมพูดได้เลยนะครับผบ.ประยุทธ์เนี่ยสั่งบอกว่าต้องยิงกุฏิให้ได้คืนนี้ วันที่2เดี๋ยววุ่นวายมากกว่านี้อีก
โอเคโอเคโอเค
ครับ
ค่ะ
เอาละครับก็ดูแลตัวเองครับโกติครับ
ครับขอความเป็นธรรมด้วยครับผมยังลำบากอยู่เลยคุณนายเนี่ยผมนั่งรถทัวร์ผมตลอด
ครับ ครับ ครับ
ผมนะผม ต้องพยายามพลางตัวอยู่ไม่ให้ใครรู้ผม
โอเคโอเค
ค่ะโอเคค่ะ
ครับครับครับ
โอเคครับครับครับสวัสดีครับ
ครับแต่เรื่องอยู่นอกพื้นที่นะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่างๆวันนี้ผมไม่รู้เรื่องนะคือคุณอย่า
ครับ ครับ
ค่ะ
กล่าวหาผมนะครับ
ครับโอเคครับ
โอเคค่ะ
เอาตัวยังไม่รอดเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับครับ
ค่ะคุณโกติ
สวัสดีครับ
ครับดูแลตัวเองครับสวัสดีครับ
นะคะ วุฒิพงศ์กฎธรรมคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ผมจะไม่ถามโกติ กลางอากาศนะครับว่าโกติอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ไหน
อย่างไรไม่ถามนะก็เคารพบางเรื่องกันอยู่นะฮะประมาณนั้น
อืมไม่ต้องค่ะ ค่ะ
นี่ก็คือสิ่งที่ออกจากปากโกติ
อืมก็เป็นอีกด้านหนึ่งของโกติ
ก็ สังคมก็รับฟังกันไป
ใช่ค่ะ
แต่ยืนยันนะฮะว่ากองกำลังกกปสที่เคลื่อนจากลาดพร้าวไปที่หลักสี่ของเต็มมือจริงๆมีอาวุธไม่ต้องอ้อมค้อมแต่ผมก็เชื่อว่าฝั่งดาบเปี๊ยกกับลุงนวยก็คงมีของในมืออยู่บ้างเหมือนกัน
อืม ค่ะ อืม
ประมาณนั้นนะฮะ
ค่ะ
อ้าว
วันนี้
สันติอหิงสา
ค่ะ
ประเทศไทยชัยโยโอเค
อืม วันนี้หมดเวลานะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ